แม้จะเติบโตในครอบครัวที่ร่ำรวยและเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องปรุงรสที่ติดอันดับต้นๆของประเทศ วสุพล ตั้งสมบัติวิสิทธิ์ ทายาทรุ่นที่ 3 ของอาณาจักรเด็กสมบูรณ์ ที่ไม่ได้เลือกเส้นทางที่ง่ายดาย เขาเริ่มต้นจากจุดต่ำสุดของธุรกิจครอบครัว ตั้งแต่เช็คสต็อกสินค้า ส่งของ ขึ้นรถขนส่ง ไปจนถึงการทำงานในโรงงาน เขาสัมผัสและเรียนรู้ทุกกระบวนการจากล่างขึ้นบน ซึ่งความขยันนี้กลายเป็นความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ทำให้เขาสามารถสานต่อธุรกิจของครอบครัวได้อย่างมั่นคง ด้วยความฝันที่ไม่ได้หยุดเพียงแค่การรักษาธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาเกือบ 80 ปี วสุพลเลือกที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อาทิ ไอศกรีมและลูกอมรสซีอิ๊ว พร้อมเตรียมเปิดตัวคาเฟ่ของหวานสุดครีเอทีฟ เพื่อขยายฐานลูกค้าให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น การเติบโตของธุรกิจในยุคนี้ไม่ได้วัดจากการรักษามาตรฐานเดิมเท่านั้น แต่ยังต้องการนวัตกรรมที่สอดคล้องกับยุคสมัยอีกด้วย คุณวสุพลยึดถือคำสอนของพ่อและปู่ที่ว่า เก่งไม่กลัว กลัวคนขยัน เพราะในสายตาของเขาแล้ว คนขยันคือผู้ที่ไม่เคยหยุดพัฒนา และสร้างความก้าวหน้าในทุกๆวัน และนี่เองเป็นหัวใจสำคัญในการนำทัพเด็กสมบูรณ์ฝ่าคลื่นแห่งความท้าทายไปสู่ความสำเร็จในรุ่นต่อไป